ครับผมสวัสดีนะครับ ผม อาเหลงนะครับหรือเฉลิมพลครุยทองครับ วันนี้นะครับขอ มาทักทายนะครับในกลุ่มอินทผลัมนะครับ เพาะ เนื้อเยื่อนะครับครับผมวันนี้ อาเหลงหรือเฉลิมพลนะครับ อยากจะบอกนะครับเพื่อนๆว่านะครับ ตอนนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับบนโลกมนุษย์ นะครับ ก็ได้พัฒนาเปลี่ยนแปลงนะครับ โลกทั้งใบ มันเปลี่ยนแปลง ก้าวนะครับเข้าไปสู่นะครับ นวัตกรรมที่ทันสมัยนะครับ วันนี้ผม มีข่าวดีๆนะครับ จะมาบอก นะครับเพื่อนๆในกลุ่มอินทผลัมนี่ ผมถามเพื่อนๆนะครับว่า เป็นยังไงบ้างครับสมาชิกในกลุ่มเห็นอินทผลัมแปลงนี้ สวยไหมครับ สมบูรณ์ดีไหมครับ ครับผมนะครับ วันนี้นะครับข่าวดีนะครับที่จะมาบอกเพื่อนๆในกลุ่มนี้นะครับ คือว่า สำหรับนะครับสำหรับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ต้องการนะครับมีสวนอินทผลัม แล้วนะครับ ท่านสามารถเนรมิตนะครับสวนอินทผลัมแบบนี้ นะครับ ภายในปีหน้า นะครับ สมมุติว่า ท่านปลูก วันนี้ ปีนี้ แล้วพอปีหน้า ท่านก็ได้รับผลผลิต นะครับ ทันทีท่านว่าดีไหมครับ นี่แหละ นะครับคือวิวัฒนาการของโลก นะครับ ผมอาเหลง หรือ โค้ชเหลิมนะครับ ผมเองก็เป็นเกษตรกรนะครับ ชาวสวนปาล์มสวนยางพารา อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ผมชอบ อะไรนะครับที่มันอัปเดตนะครับ ไม่ว่า จะเป็นเรื่องราวทางด้านการเกษตร หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมนะครับ ของโลกเช่นอีคอมเมิร์ซหรือเกี่ยวกับออนไลน์ ผมเลยนะครับตัดสินใจนะครับ เอาอินทผลัมนะครับพันธุ์ บาฮีนะครับสีเหลือง พันธุ์เพาะเนื้อเยื่อจากประเทศอังกฤษนะครับ เมื่อ 5 ปีก่อน ผมได้ตัดสินใจ นะครับ บรรจงสร้างมัน นะครับบรรจงปลูกสร้างมัน นะครับ ส่วนการดูแลรักษาเหรอผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับการดูแลรักษาเหรอ นี่นะครับเห็นไหมครับตอนนี้ คนงานของผมก็ไม่เหนื่อยนะครับ เปิดสปริงเกอร์นะครับเปิดน้ำเลยนะครับเราต่อน้ำมาต้นละนะครับต้นละ3หรือ2ตอนนี้2นะครับเมื่อก่อนนี้3นะครับ การดูแลสมบูรณ์เต็มที่แล้วที่สำคัญนะครับ เราไม่ให้มันผลิดอกออกผล นะครับเพราะอะไรเพราะเราปลูกเพื่อที่จะ ขายลำต้นนะครับ ทุกวันนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันได้อัปเดตนะครับบนโลกใบนี้ นะครับนี่ เพราะฉะนั้นนะครับต้นพันธุ์นี้นะครับเป็นพันธุ์ใบสีเหลืองนะครับผมบอกท่านเลยนะครับว่า เมื่อ2 ปีก่อนก็เคยมีคนมาเอา ผลิตภัณฑ์นะครับจากสวนของเรานะครับที่ได้ทดลองปลูกที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อที่จะขายต้นนะครับและเขาก็เอาไป หลังจากลงดินนะครับ ปีเดียว ก็เป็นลูกแล้วนะครับนี่วันนี้ผมอาเหลงหรือโค้ชเหลิมนะครับ จึงมาโฆษณานะครับวันนี้ตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะขาย ยก นะครับขายยกอาจจะมาเอายกแปลงเลยก็ได้นะครับหรือว่านะครับตามที่ท่านถนัดที่จะเอาเท่าไหร่นะครับนี่ผมอยากจะ อ่านให้ท่านฟังนะครับว่าตอนนี้นะครับ ผมมีบาอีสีเหลืองนะครับพันธุ์เพาะเนื้อเยื่อจากประเทศอังกฤษอายุ4 ปีครึ่งนะครับประมาณ30ต้นนะครับ30กว่าต้นนะครับเนี่ย ประมาณนี้ นะครับ ที่มีอายุนะครับ4 ปีครึ่ง นะครับและก็ต้นที่มีอายุประมาณ3 ปีครึ่งนะครับอันนี้มีเยอะมากมีเกือบ200ต้นเพื่อนๆครับ200ต้นเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะตัดสินใจนะครับ หมายความว่าก็มาดูนะครับมาดูนะครับแค่นั้นยังไม่พอนะครับ ยังมี ที่อายุนะครับ2 ปีครึ่ง2 ปีครึ่งก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ประมาณ50ต้นนะครับ2 ปีครึ่งอยู่ที่สวนแปลงนี้นะครับบนเนื้อที่15ไร่ นะครับ15ไร่นะครับ แต่ปลูกเต็มเนื้อที่เลยนะครับเนี่ย ผมก็เนี่ยวันนี้จึงพา เพื่อนๆนะครับในกลุ่มนะครับเพาะเนื้อเยื่ออินทผลัมที่สำคัญนะครับที่ภาคใต้นะครับมันไม่ใช่ ที่ที่จะปลูกอินทผลัมนะครับ มันเหมาะสมที่จะสร้างต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์เพราะอะไรนะครับเพราะว่าภาคใต้นะครับภูมิอากาศมันไม่เอื้ออำนวยมันไม่มีฤดูหนาวนะครับ มันไม่มีฤดูหนาวนะครับ อินทผลัมมันจะชอบอากาศแห้งแล้งและก็มีอากาศหนาวนะครับเพราะว่าถิ่นกำเนิดของมันนะครับก็คือแถบ ทะเลทรายนะครับแถบอาหรับแต่นะครับ ทางด้านการเกษตรนะครับของเรานะครับมันก็ โลกมันพัฒนานะครับมันศึกษามันค้นคว้ามันอัปเดตนะครับ ถ้าผมบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้นะครับเพื่อนๆรู้ไหมว่าวิชาการทางด้านการเกษตรนะครับ ทั่วโลกนะครับเขายอมรับว่าการเกษตรนะครับ ที่ดีที่สุดนะครับคือประเทศไหนหลายๆคนก็คงนึกไม่ถึง นะครับท่านเชื่อไหมครับว่าการ เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเกษตรนะครับ ประเทศที่ เก่งที่สุดนะครับที่นักศึกษาไทยจากแม่โจ้จากที่ไหนส่งไป นะครับก็คือประเทศ อิสราเอลนะครับซึ่งเป็นประเทศทะเลทรายนะครับแต่เขาพัฒนานะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้สิ่งที่ผมทำผมจึงมั่นใจนะครับว่า นะครับ ท่านสามารถนะครับที่จะเนรมิตนะครับ ต้นปาล์มสวนปาล์มภายในปีเดียวนะครับเนี่ยวันนี้ผมก็มาไลฟ์สดเพื่อที่จะจำหน่ายนะครับขาย ต้นอินทผลัมนะครับผมติดเบอร์โทรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับในคอนเทนต์ด้านบนนะครับและก็ มีลิงก์เพิ่มเพื่อนไลน์ด้วยนะครับ ผมก็นะครับขอประชาสัมพันธ์นะครับให้ ทุกท่านนะครับในกลุ่มอินทผลัมนะครับเพาะเนื้อเยื่อ <coughs> นะครับได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับเนี่ยผมพาไป ชมนะครับเนี่ย ท่านว่าอุดมสมบูรณ์ไหมล่ะนะครับต้นของเขานะครับเนี่ย ใช้คนงานนะครับดูแลนะครับตลอดนะครับเนี่ย เห็นไหมครับแต่ละต้นนะครับ โอ้นะครับ15ไร่นะครับบนเนื้อที่15ไร่นะครับแล้วก็ มีสระน้ำด้วยด้านนอกนะครับตรงกับต้นนี้ รั้วด้านนอกเราก็มีสระน้ำ นะครับไว้ใส่ต้นนี้โดยตรงเลยนะครับไว้ดูแลสวนแปลงนี้นะครับเนี่ยแปลงนี้อยู่ที่อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับที่ตำบลควนทองนะครับเนี่ยติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับเพราะเป็นสวนของผมนะครับของพ่อแม่นะครับแต่นะครับ ผมเป็นผู้ดูแลและบริหารทั้งหมดเพราะฉะนั้นนะครับ ท่านนะครับมาดูนะครับมาตัดสินใจนะครับว่าจะเอา ขนาดไหนนะครับและราคาเท่าไหร่ นะครับที่สำคัญนะครับท่านจะต้อง เอาคนล้อมมาเองนะครับหรือว่าจะให้ทางเราล้อมให้ก็ค่อยมาคุยกันนะครับ ผมอยากจะเชิญชวนนะครับมาเยี่ยมชมได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับที่ อีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นต้นเล็ก สักหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูไม่ต้องดูผมนะครับดูอินทผลัมดีกว่า นะครับนู้นเป็นคนงานนะครับคนงานที่สวนนะครับ เป็นคนพม่านะครับ ก็เรามีคนงานตลอดนะครับไม่เคยขาดนะครับ มีบ้านพักคนงานนะครับดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี ผมมั่นใจนะครับว่าท่านสามารถที่จะเนรมิตสวนของท่านนะครับปีหน้าท่านก็มีผลผลิตเรียบร้อยนะครับ เนี่ยท่านชอบต้นไหนก็มาดูเอา นะครับแล้วก็เรื่องราคาต้นพันธุ์อันนี้นะครับมาคุยกันนะครับ เพราะของผมมีเยอะนะครับแล้วก็ ผมก็อยากจะดูนะครับว่า มันจะคุ้มกันหรือไม่ นะครับถ้าเป็นที่โอเคนะครับเราก็จะผลิตแบบนี้เรื่อยๆนะครับและจะ ให้สั่งด้วยนะครับพันธุ์ไหนที่เขานิยมกันเดี๋ยวเราก็จะไปเอาพันธุ์นั้น นะครับมาลงในคราวหน้านะครับ นะครับนี่ตรงนี้นะครับเป็น อันนี้มันเล็กสักหน่อยนะครับ นะครับเนี่ยผมให้ดูรอบๆนะครับ โอเคนะครับ และเดี๋ยวจะพาทะลุไปฝั่งนู้นนะครับ อันนู้นเป็นปากทางเข้าสวนนะครับ แปลงนู้นก็เป็นอีกอายุหนึ่งนะครับ นี่คือ ที่ทำการในสวนนะครับ เนี่ยสวนนี้ก็เป็น พูดง่ายๆว่าเป็นสถานที่ไว้พักผ่อนนะครับ ไว้พักผ่อนนะครับ ไว้ให้ผู้คนมาเที่ยวกันนะครับ และก็มาชมอินทผลัมอะไรแบบนี้นะครับเป็นการให้ความรู้นะครับในเรื่องราวต่างๆนะครับเรามีต้นเงาะมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ มีสละนะครับเราปลูกไว้นะครับ เพื่อที่เป็นการศึกษาเรียนรู้ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จึงขอเชิญชวนได้เลยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มนะครับ นะครับเนี่ยพันธุ์เล็กๆต้นเล็กๆนะครับมันก็มีหลายรุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นมาเลือกเอา ตามใจชอบเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เนี่ยเรามีอะโวคาโด เราก็ปลูกนะครับที่ได้รับผลแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่คืออะโวคาโดนะครับต้นที่สูงสุดนะ แล้วนู่นก็คือต้นทุเรียนนะครับที่เห็นนั่นก็คือของที่นี่ทั้งนั้นนะครับ ผลิตผลนะครับเราได้ตลอดนะครับไม่ว่าเงาะหรืออะไรนะครับ ดูมะละกอเห็นไหมครับดกมากเลยเห็นไหมครับมะละกอข้างชายคาเห็นไหมครับ นี่วันนี้พาเพื่อนในกลุ่มอินทผลัมอันนี้ก็อะโวคาโดนะครับนี่มีลูกแล้วด้วยเห็นไหมครับเนี่ยอะโวคาโดนี่ได้รับผลผลิตมาตลอดนะครับ ทุกๆปีนะครับนี่แต่เป้าหมายวันนี้ จะมา จำหน่ายต้นอินทผลัมนะครับที่เลี้ยง แล้วก็ เราเลี้ยงกันเรื่อยๆขายกันเรื่อยๆนะครับ นะครับคนที่รู้เขาก็มาแต่เลย วันนี้ มีความรู้สึกว่านะครับ อินทผลัมเพาะเนื้อเยื่อนะครับทาง ภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานนะครับนี่ก็มีนะครับคนที่เขา จะเอาไปปลูกที่เชียงใหม่หรือเชียงรายนะครับเขาก็ ติดต่อมานะครับติดต่อมาทั่วประเทศเลยนะครับ บางครั้งก็มาเอาไปนะครับ20-30 ต้น เราก็จัดไปตามใจชอบนะครับเรื่องราคาก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่า พูดคุยกันได้นะครับคนล้อมคุณเอามานะครับหรือว่าจะให้ทางเราล้อมนะครับแต่จัดส่ง ไม่มีจัดส่งนะครับเพราะว่าผมไม่มีอุปกรณ์ทางด้านจัดส่งนะครับ ทางที่ดีนะครับ ถ้าท่านมีคนล้อมของท่านเองนะครับพามาได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้เป็นแปลงเล็กนะครับอันนี้เป็นแปลงเล็กเดี๋ยวผม หันมาให้ดูกับตัวผมดีกว่านะครับจะได้รู้นะครับว่า มันต้น ขนาดไหนนะครับ เนี่ยนะครับ เขียวนะครับ เดี๋ยว เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับต้นนี้นะครับเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ เข้าใกล้ถึงไม่ได้นะครับเดี๋ยว น้ำมันแทงเอา นะครับ มันก็ สวยนะครับสวย อันนี้เป็นที่เพาะชำอย่างเดียวนะครับเป็นสถานที่เพาะชำ จะว่าเนอร์เซอรี่นะครับก็ได้นะครับ เป็นสถานที่เลี้ยงดูนะครับให้ต้นมันสมบูรณ์ นะครับเนี่ย เห็นไหมครับแถบนี้จะมี ที่เป็น น้ำไหลออกมา3อันนะครับ จะเสียบหัวสปริงเกอร์ก็ได้แต่เราไม่เสียบแล้วนะครับมันโตแล้ว ตอนเล็กๆเราก็ ใช้สปริงเกอร์นะครับ นี่นะครับ ผมก็อยากจะพามาชมนะครับ พามาดูนะครับเนี่ยถ้าเพื่อนๆนะครับในกลุ่มสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับที่ผมเฉลิมพลครุยทอง นะครับหรือ อาเหลงนะครับบน Facebook นะครับ Facebook ชื่ออาเหลง นะครับแล้วก็มี Facebook ชื่อเฉลิมพลครุยทองนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเคนะครับ หวังว่านะครับ เพื่อนๆติดต่อมาแล้วกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สามารถ ที่จะพูดคุยกันนะครับและก็โลกนี้นะครับมันพัฒนานะครับเพราะมนุษย์นะครับโลกของเรานะครับพัฒนาตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะเนรมิต นะครับ ผลิต ตามผลนะครับ สร้างสวนนะครับให้มีสวนคนอื่นเขาปลูกกัน2 ปีนะครับ กว่ามันจะโตนะครับถึงจะมีผลผลิต แต่นะครับ ท่านปลูกปีเดียวนะครับ ในต้นที่มีอายุประมาณ5 ปีท่านมาปลูกปีนี้ ปรากฏว่าต้นไม้ของท่านที่มีอายุ5 ปีไม่เคยมีลูก นะครับมันก็ พอรากเดินปุ๊บมันก็ปริดอกออกผลเพราะอะไร ภูมิอากาศความหนาวนะครับมันเป็นสภาวะที่พอดีเพราะฉะนั้นนะครับพันธุ์บาฮีพันธุ์เพาะเนื้อเยื่อนะครับที่ภาคใต้ท่านไม่ต้องกลัวเลยว่าจะรับผลผลิตมาแล้วมันไม่รับผลผลิตได้นะครับเพราะภาคใต้มันเป็นแค่เนอร์เซอรี่นะครับภาคใต้นะครับเป็นดินแดนที่ ปลูกอินทผลัมเพื่อเลี้ยงดูให้ต้นมันอุดมสมบูรณ์เท่านั้นนะครับเพราะว่า สภาวะอากาศนะครับมันไม่เหมาะกับอินทผลัมนะครับแต่ดินมันดีนะครับมันเหมาะกับการที่ จะ ผลิต ต้นที่แข็งแรง ที่สมบูรณ์ นะครับแล้ว ให้มันกระจัดกระจายไปในภูมิประเทศ ที่มัน ต้องการนะครับ ปีเดียวพรึบเดียวเลยท่านลงวันนี้ พอปีหน้านะครับมันก็ปลิดอกแล้วท่านว่าดีไหมแบบนี้ <laughs> ท่านจะเอาต้นใหญ่ต้นเล็กเราจัดให้หมดเลยสูงสุดตอนนี้ก็คือ4 ปีครึ่ง นะครับ <coughs> ก็ที่ผมไปไลฟ์ตอนแรกๆนะครับ4 ปีครึ่งนะครับเนี่ย นี่อะโวคาโดนะครับอันนี้อะโวคาโดนะครับอยากให้ดูแน่เห็นไหมสวยไหมครับเนี่ย ครับ และอะโวคาโดเราก็มีทุกพันธุ์นะครับ พันธุ์หนังคางคกอะไรมีหมดนะครับแล้วก็เป็นพันธุ์ที่ เอามาจากต่างประเทศก็จริงแต่พอมันมาอยู่สวนเรามันจะผสมข้ามสายพันธุ์กลายเป็นพันธุ์ไทยเลย <laughs> นะครับ มันผิดกับพ่อแม่มันนะครับเป็นพันธุ์ไทยแล้วก็ดก เยอะแยะเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมโค้ชเหลิมอาเหลงหรือเฉลิมพลครุยทองนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆนะครับที่ สนใจนะครับ ที่จะเนรมิตสวนของท่าน ปีหน้าก็มีลูกแล้วปีนี้ท่านยังไม่ได้ปรับปรุงที่เลย <laughs> ยังไม่มีสักต้นเลยแต่พอท่านปลูกปีหน้าได้รับผลแล้วจะเอาใหญ่เล็กมีหมดครับผมสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีสวัสดีครับขอขอบคุณแอดมินในกลุ่มอินทผลัม พันธุ์เพาะเนื้อเยื่อนะครับครับผมสวัสดีครับ